ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กันในช่วงการเมาส์มอยค่ะ เราขอไปหยิบตุ๊กตาแป๊บนึงนะ แป๊บเดียวแบบแป๊บของจริงอะ มาแล้วทุกคน อ่ะพอไหม อืม มาเราจะมีเรื่องมาเมาส์มอยด้วยนะในขณะที่เล่นเกมด้วยขอกวิวตื่นได้แล้วลูก อ่ะ คือเดี๋ยวเราจะบอกเว้ย เดี๋ยวอันดับแรกเราก็ไปล้างหน้าก่อน เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนทุกคน เราต้องอาบน้ำแต่งตัวไม่งั้นเราหน้าแบบนี้เราหน้าเป็นสิวแน่ เราต้องเปิดฝาขวดก่อนทีแล้วก็ล้างหน้าเข้าไป หน้าเราจะได้ใสสะอาดเห็นปะใสสะอาดเลย เราชอบใช้อันสีม่วงมากกว่า ขออนุญาตปิดเน็ตเล่นนะคะ โอเค ช่างมัน โอเค ไปกันเลย ฮัลโหลโลโลได้ยินเสียงเราดังไหมเอ่ย น่าจะได้ยินกันแหละ เพราะว่า เรากลับมาปกติแล้วนะคะ เราสามารถกรี๊ดอะไรก็กรี๊ดก็ได้ เต้นก็ได้ เป็นบ้าเป็นบออะไรก็ได้ อย่าว่าเรานะ เราเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะทุกคน โอ้ยชุดนี้มันไม่สวยใส่ ขอโทษนะที่โวยวายใส่อ่ะ เออ เลิศแบบนี้ เลิศ หรือใส่ชุดนี้ เออ ชุดนี้ก็สวยดี น่ารักตะมุตะมิไปอีกแบบ แต่ก็ไม่ค่อยชอบอะ เรื่องมาก พูดกับตัวเองนะ พูดกับตัวเองนะ ไม่ได้ว่าใครนะ พูดกับตัวเองเลยว่าเรื่องมากมาก เป็นคนที่เรื่องมาก ค่ะ พูดเลย เรื่องมาก ไม่โกรธไม่อะไร แต่ว่าฉันไม่แฟร์กับเพื่อนคนคนหนึ่งอะ คือฉันแอบชอบนางมานานแล้วใช่ปะ ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งอะ แอบชอบมาได้เดือนหนึ่งอะ แต่ไม่รู้ว่านางชอบฉันหรือเปล่า ฉันก็แบบ เออ ไม่ค่อยแบบ ว่าจะตัดใจนะ แต่มันมีอยู่วันหนึ่งเว้ย วันที่ฉันเกือบลืมเขาได้อะ แล้วเขาก็มาพูดข้างๆหูฉันว่า คือขอพูดชื่อคนนี้เลยได้ไหม เขาชื่ออะตอม เนี่ยฉันก็เป็นเพื่อนกับเขามานาน ตั้งแต่ปหนึ่ง ฉันแบบคือรักเพื่อนคนนี้มาก รัก รักแบบเพื่อนนะ ไม่ใช่รักแบบแฟน เฮ้ย ใจเย็น อย่าจิ้น คือรักเพื่อนคนนี้แบบ เออ รักแบบเพื่อนอะ คือแบบเป็นห่วงอะไรกันบ่อยๆใช่ปะ แต่มันมีอยู่ช่วงที่ฉันอยู่ปหกเว้ย ฉันไปแอบชอบนาง ฮะ คือทุกคนอาจจะสงสัยแอบชอบได้ไงอะ อืม อ๋อ ฉันแอบชอบนาง ไม่ใช่จากความฝัน เพราะปกติเราแอบชอบใครเราจะฝันมาใช่ไหมเว้ย แต่อันนี้ไม่ใช่เว้ย อยู่ดีๆเราก็ชอบเลยอะ แล้วแบบ เรารู้สึกว่าเขาก็หล่อนิสัยดีน่ารักเป็นคนอบอุ่นนะอุ้ยน่ารักอะประมาณเนี้ยฉันก็เลยแบบ โอ้ยหลงรักนางขึ้นมาใช่ปะ ทีเนี้ย มีอยู่วันหนึ่งวันที่ฉันเกือบลืมนางได้ฉันบอกก็ตัดใจเหอะ ทีเนี้ยนางก็มาเพื่อนนางอะคือออโต้ขออนุญาตพูดชื่อเลยแล้วกันออโต้นิกอะคือดันหน้าอะตอมอะมาใกล้ๆหูฉันเว้ยหูฉันก็แบบอะไรอะทำอะไรกันอะ เดี๋ยวเนี้ยตอมก็พูดเอ่ยปากขึ้นมาว่า ไม่ชอบมึงนะ ขอโทษที่มีคำหยาบนะคะก็แบบ เขาพูดแบบฉันเอ๋อเลยอะตอนนั้นอะคือฉันตัวนิ่งแล้วแบบขนลุกฉันเลยแบบขนลุกเพราะว่ามันมีลมมาอยู่ใกล้หูแล้วมันขนลุกเว้ยไม่ชอบ ทีนี้ฉันก็เลยแบบไปนั่งอยู่เฉยๆอะก็แบบไปนั่งสวดมนต์รอกลับบ้าน ฉันก็แบบไม่เชื่ออาจจะเป็นแผนก็ได้อาจจะเป็นแผนแบบเออออโต้มาหลอกอย่างเงี้ยบอกให้มันหลอกฉันอะอาจจะไม่จริงก็ได้ที่ไหนได้ลิซ่าไปถามให้ฉันแล้ว เรื่องจริงครับ เขาชอบฉันห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละฉันก็แบบฮะมันเป็นไปได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นฮะอะไรเกิดขึ้นเนาะ คือบอกเลย แล้วจำวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมยี่สิบเก้ากรกฎาคมมั้ง ประมาณนั้นอะ วันภาษาไทยอะแห่งชาติอะวันนั้นฉันแต่งตัวชุดไทยเว้ย ฉันก็แบบไปเยี่ยมเขาหน่อยเพราะส่งกำลังใจให้เขาแต่เขาไม่ไม่ได้เห็นคุณค่าเลยฉันเลยโอ้ยงอน แล้วหลังจากนั้นนะฉันก็เลยแบบไม่ได้สนใจจนมันมีอยู่ตอนหนึ่งใช่ปะ ที่ฉันเขียนในสมุดความลับอะแล้วเพื่อนฉันเอาไปอ่านเพราะว่าบอกว่าถ้าไม่ให้อ่านจะงอนนะฉันก็เลยแบบเอออ่านไปเถอะ อนุญาตให้อ่าน แต่สรุป ขึ้นพาเพื่อน คนที่เป็นคนแบบ ว่าเรียกว่าอะไรไปแสดงใช่ปะที่เอากระเป๋าไว้ห้องดนตรีไทยอะ ฉันก็เลยพาเพื่อนไปเอาสมุดหนังสือขึ้นมาเว้ยพอขึ้นมาปุ๊บ ผู้หญิงในห้องฉันอ่านหนังสือความลับฉันไปหมด ฉันคือแบบไม่รู้จะทำยังไงคือมันแบบ อย่างนั้นอะคือตามจริงเราคิดแผนไว้แล้วเว้ยว่า ถ้าเราอยากจะรักใครหรืออยากเป็นแฟนกับใครจริงจังอะ เราก็ต้องแบบค่อยๆทำให้เขาชอบเราทีละนิดใช่ปะฉันก็ว่าจะทำแบบนั้นอะคือแบบเริ่มให้ให้ให้เขาแบบชอบฉันทีละนิดเริ่ม เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้เขาตกหลุมรักฉันเพิ่มจากหกสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยกลายเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยอย่างเงี้ย แล้วดูดิเพื่อนมาทำแผนฉันพังหมดเลยอะแล้วทีเนี้ยเพื่อนก็เลยบอกว่า ออโต้อะก็เลยบอกว่าหยิบมันฉันไปอ่านใช่ป่ะแล้วก็เลยบอกว่า ถ้าไม่ให้อะตอมดูอันนี้ใช่ป่ะแบบฉันเขียนว่าในใจมีแต่อะตอม แล้วทีเนี้ย เขาก็แบบถ้าไม่ออโต้ก็ชี้คำนั้นด้วยแล้วก็บอกว่าถ้าไม่ให้อะตอมดูเราจะงอนเราก็บอกเออทำอะไรก็ทำเถอะสรุปยอมเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ วันนั้นฉันร้องไห้ไม่หยุดจ้า ร้องไห้จนแบบ จนรู้สึกว่า ตั้งแต่อาทิตย์นั้นอะอาทิตย์นั้นเลย จนถึงวันจันทร์ วันจันทร์ ไหนไม่รู้อะ อาทิตย์ถัดไปอะ ฉันไม่มีน้ำตาร้องเลย คือฉันร้องไห้ไม่ได้ มันไม่มีน้ำตาร้อง เอ้ย อันนี้ไม่สวยไม่ใส่ ฉันก็เลยแบบ เออ ก็ ก็ช่างเหอะ แต่ก็แบบ เพื่อนก็บอกอย่าเพิ่งตัดใจดิ จะพอแค่นี้ได้ไงเล่า เราต้องมีความสู้ดิ เราอย่าเพิ่งตัดใจตอนนี้ ฉันก็เลยแบบ อืม เชื่อคำเพื่อนก็ได้วะ เชื่อหน่อยสักนิดนึง แล้วทีเนี้ยฉันก็เลยกลับมาชอบมันเหมือนเดิมใช่ปะ แต่ดูทรงแล้วอะ อะตอมเหมือนจะไม่ได้ชอบฉันนะเธอ ฉันอยากได้คำปรึกษาตอนเนี้ยคือแบบ เหมือนอะตอมไม่ได้ชอบฉันน่ะ อ่าฮะ คือแบบมันเป็นอะไรที่เศร้ามากอะวันนั้นฉันร้องไห้ไม่หยุดแบบนี้เลยเว้ย ฉันร้องไห้แล้วระบายกับเพื่อนอะ ฉันก็แบบโอ๊ยอะตอมไม่ชอบเราจริงหรอ เพื่อนบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งตัดใจนะ เราต้องเป็นคนที่ไม่ต้องตัดใจดิ ตอนนั้นอะฉันเห็นอะตอมใช่ปะ เอ่อ อันไหน อันไหนวะ ฉันเห็นอะตอมใช่ปะกำลังแบบ มันเรียกว่าอะไรอะ ขออนุญาตเงียบแป๊บนึงคิดอยู่ เออ คือตอนนั้นอะฉันกำลังจะถอยออกมาใช่ปะ คือแบบมันในในว่า ฉันอะ จะแบบ อยู่เฉยๆดีกว่า ปล่อยให้เขาเดินหน้าไป ไปมีคนที่ดีกว่าเรา แต่เราก็แบบทำใจไม่ได้ คือเราหลงรักคนนี้รักแล้วรักสุดหัวใจด้วย เราก็แบบทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่ทนชอบอะไม่มีวันได้ครอบครองหรอก ไปลงไปทำอาหารกัน ทีเนี้ยฉันก็เลยแบบ เออ แบบนี้มันดีแล้วเหรอ สักพักเว้ย เหมือนอะตอมอะสนใจฉันมากขึ้นอะเหมือนอะตอมถามหาฉัน แต่ แต่ฉันก็แบบ เฮ้ย ต้องทำใจไว้นะ คือกำหมัดแน่นไว้อะ อดทนไว้ ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะ แต่รู้สึกแบบ น้อยใจอะไรประมาณเนี้ย แล้วฉันก็มีเรื่องอยากจะเล่าเว้ย มีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งอะหมวยฉันจะตั้ง ฉันไม่ต้องตั้งชื่อหรอก พูดไปแล้ว เขาชื่อหมวย เขามาพูดกับฉันว่า ตอนแรกก็ทะเลาะกันเรื่อง คู่จิ้นในวงบัสใช่ปะเพื่อนไม่ชอบคู่ เอิ่มไทยเน็กเพื่อนชอบไทยพีมฉันก็เลยบอก เออ คู่ไหนมันก็น่ารักเหมือนกันนั่นแหละ เพื่อนก็บอกหรอ แล้วก็บอกส่งอีโมจิแบบ มองบนน่ะ ฉันก็เลยแบบ เรื่องของใครแล้วเรื่องของอะไรอย่างเงี้ย แบบอยากด่าด้วยคำหยาบอะแต่มันทำไม่ได้ ก็เลยแบบ เพื่อนบอกแพรทำไมเองทำตัวน่ารำขนาดนี้ น่ารำก็คือน่ารำคาญนั่นแหละค่ะทุกคน เราแปลความหมายออก แล้วก็บอกนั่นสินะ เพื่อนก็บอกว่า แล้วเพื่อนก็บอกว่า ทีเนี้ยเลิกชอบเถอะผู้ชายเขาไม่ได้เอาแล้วอะ เลิกชอบอะเหมือนหมวยอะประมาณว่าหมวยหึงอะตอมยังไงไม่รู้อะฉันก็เลยแบบ เออช่างมันเถอะมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ทีเนี้ยฉันได้ยินหมวยพูดพิมพ์คำนึงมาบอกฉันบอกว่า ตามจริงตอมบอกแล้วว่าไม่ได้ชอบ คือหมายถึงว่าไม่ได้ชอบฉันนะ เราก็เลยแบบวันนั้นอะเราคือเพื่อนบอกอย่าร้องไห้นะเว้ย แล้วคือใครจะไปกั้นน้ำตาไหววะแบบนั้นอะฉันก็เลยไปปรึกษาเพื่อนหลายคนแต่ดูเหมือนเพื่อนจะรำคาญก็เลยไม่อยากปรึกษาต่อแล้วคือไม่อยากอยู่กับใครเลยคืออยากอยู่คนเดียวอะ ปรึกษาใครก็ไม่ได้ คือมันน้อยใจไปหมดอะเราควรเปลี่ยนสีลูกตาไหมสีลูกตาป่ะตอนนี้เราก็เมาส์อะไรยังไม่เสร็จนะ ฉันก็แบบเออเรื่องออกมาแล้วกัน อันนี้คือการเป็นการแบบพูดระบายอารมณ์กับทุกคนอะคืออยากบอกทุกคนประมาณนี้ ตอนนี้น่าจะเละแน่เลย คืออยากบอกคนที่เราแอบชอบว่ารักนะแต่ มันคงเป็นได้แค่ฝันมันไม่มีวันเป็นจริงหรอก เนี่ยคำคมนี้เหมาะกับเรามากเจ็บที่สุดไม่ใช่การจากลาแต่เป็นการเดินออกมาทั้งที่ใจยังรักอยู่เออเนี่ยเหมาะกับเรามากเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อตกใจ ไม่มีอะไรทุกคนปกติดี เราเหลืออีกสี่ตัวละครอ่ะสร้างอะไรดีแนะนำหน่อย ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ใส่ลูกตานี้ก่อนชอบ ชอบคำคมเนี้ยแล้วมันเหมาะกับเรามากๆเจ็บที่สุดไม่ใช่การจากลาแต่เป็นการเดินออกมาในที่ใจยังรักอยู่ ตอนนั้นเราใช้สีตานี้ใช่ปะแต่เราเปลี่ยนมาใช้สีตาเนี้ยแต่เราว่าเราใช้สีนี้แหละสีมันดูสวยมันดูเข้ากับสีผมดี สีผมคนละสีไม่ต้องตกใจเด้อทุกคน เอ่อสีผมคนละสี อัจฉริยะทุกคนโอ้ย สีผมคนละสีอะโคตรอัจฉริยะบอกเลย เราชอบสีผมที่มันแบบอืมนีออนน่ารักน่ารักตะมุตะมิ เอานี่แล้วกัน ผมสีดำเข้ม หาทรงประจำเรากันเราตัดผมแล้วนะ เราตัดผมแล้วนะคะทุกคนประมาณผมก็ใกล้ๆเคียงกันแต่ประมาณนี้มากกว่า เนี่ยเราตัดผมทรงประมาณนี้เลย ส่วนหน้าม้าไม่มีอยู่ในนี้ นะ สีมันไม่เข้มให้ฉันเลยอะ ทำไม ทำไมเธอถึงไม่เข้มให้ฉัน เราไม่ใส่ไม่สวย แล้วก็ตัวไหนต่อ ตัวไหนต่อ ตัวไหนต่อ ตัวนี้ไม่เอา พอแล้ว อีกสี่ตัวละครสร้างอะไรดีบอกมา คอมเมนต์ได้เลยนะ สร้างแบบที่มีประโยชน์นะทุกคน แล้วไปเล่นละครสั้นอะไรพวกนี้ก็ได้นะ แต่เราไม่มีภาพตัดต่อเว้ย เออ เป็นอะไร ไปจบเวลากับการเมาส์มอยนะ แล้วก็มาแต่งตัวปรับลุคดีกว่า ปรับลุค เออ ขอลดแสงหน่อย แสบตา ปรับลุค สี ผิว สีตา อะไรประมาณเนี้ย เราว่าแค่นี้ก็ได้แล้วนะ ได้เวลาถักเปียแมวเป้า แมวเป้าคืออะไรอะฮะ โอ้ยอยากได้กระต่าย เอ้ยอยากได้แมวนี่หว่า เอ้ยอยากได้กระต่าย โอ้ยอยากได้กระต่ายไง ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ จะกลายเป็นนางร้ายแล้วค่ะทุกคนช่วยด้วย เอ่อ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ อันนี้ อันนี้ ได้แล้ว กระต่าย น่ารักจังเลย อุ้ย น่ารักเหมือนใครบางคน เนี่ย ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย ไม่ใช่ยืนดีกว่า ยืนอยู่ตรงเนี้ย วันนี้ซ้อมดนตรีไทยเหนื่อยมาก ต่อเพลงเขมรไซโยแล้วนะ ได้ประมาณสิบกว่าเพลงแล้ว ตั้งแต่ปห้าจะขึ้นปหกอะ ได้ประมาณสิบกว่าเพลง เดือนหนึ่งได้ประมาณสองสามเพลง น่าจะสองเพลง เราเล่นได้ประมาณ มันน่าจะนับด้วยฆ้องเล็กฆ้องใหญ่ ระนาดทุ้มฉิ่ง ฉาบ ฉาบใหญ่นะ แล้วก็กรับโหม่ง ขิม เราเล่นได้ประมาณ อีกหนึ่งอย่างคืออะไรอะ ไม่มี เราเล่นได้ประมาณแปดอย่างนะคะทุกคน ในห้องดนตรีไทยนะ โอ้ชุดนักเรียนใครอะน่ารักจังเลย มันคือมันไม่มีกระเป๋าให้ฉันแล้วเหรอ ไม่เป็นไร เลิศมากแม่ ถุงมือมีแว่นมีถุงมือ โอ้โห อลังการงานสร้าง ไม่ค่ะ ไม่เอา คือมันต้องทำอะไรอันเนี้ย ฉันไม่เข้าใจ โอ้ ประชาชนบ้านเมือง โอ้ เรามีการเก็บอันนี้ด้วยเหรอ อ๋อ ประชาชนบ้านเมืองที่เราอยู่นี่เอง ไม่เอา เอาฝั่งนี้ดีกว่า นี่ลุง ลุงจ๋าช่วยหนูด้วย เออ ใส่วันนี้ให้หนูหน่อยนะลุง คือเราเพิ่งไปเข้าค่ายมาเมื่อ สองวันก่อน น่าจะสองวัน ประมาณวันที่สิบสี่สิบห้าเราไปเข้าค่ายทุกคน เข้าค่ายที่โรงเรียนอะบอกเลย หงุดหงิดมาก ไม่ได้เล่นสองฐาน แล้วบอกเลย เขาถ่ายตอนไหนไม่ถ่าย ไม่ถ่ายตอนฉันรูปหลุด คือฉันขำตัวเองอะ ถ่ายฉันรูปหลุด ฮะ มาถ่ายตอนฉันรูปหลุดได้ไง ทำไมไม่ถ่ายตอนฉันดีดี โอ้ย แต่ว่าตายรูปหลุดแบบ แล้วครูเขาเอาไปลงเพจโรงเรียนอะ อือ เออ เลยตอนนั้นโคตรเขินอะ โอ๊ย มานี่ดีกว่าค่ะทุกคน เรามาจะสอน เออ พูดผิด เราจะมาสอนการแต่งตัวนะคะ อ่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเงิน ไม่รวยเหมือนเรา รวยตรงไหนเราจนจะตาย <laughs> สำหรับคนที่ไม่ได้มีเงินเติมเกมนะคะ เราก็เหมือนกัน บอกเราด้วยนะคะทุกคน เราก็ไม่มีเงินเติมเกมเหมือนกัน มาเติมไม่ได้ อืม อุตส่าห์จะเติมเซตอันนั้นสักหน่อย เออ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ไปเข้าไปตรงนี้เราจะสอนปรับลุคแต่งตัวที่เข้ากับตัวเอง เนี่ยเราจะให้มันเองมากที่สุดนะ มากที่สุดแล้ว เหมือน อยู่ ถ้าทุกคนจะสร้าง ถ้าทุกคนจะสร้างเป็นตัวแม่ เราแนะนำสีผิวอันไหนดี เอ่อ อันนี้นะคะที่เราใช้เมื่อแต่ก่อนนะ ที่เราใช้เมื่อแต่ก่อน ถ้าไม่ก็อันนี้ล่ะค่ะทุกคน ไม่ก็เอาอันนี้ขาวเผือก สีผิวที่เราใช้อยู่จะเป็นอันนี้ นี่อันนี้ ใครจะแต่งตามก็ได้นะ อันนี้เราใช้สีผิวอันนี้ส่วนลูกตา ตอนนี้เราจะแต่งเป็นเจแซ่บๆอะ คล้ายๆน้องมีคู่อะ น้องมีคูรู้จักปะ มีคูแฝดห้า เออ เราจะแต่งตามสไตล์ของตนเองเอานะ เออ แบบหน้าขี้เกียจขี้เกียจอ่อนๆอะ ประมาณเนี้ย เออ น่ารักนะ เจอว่าไม่ได้ เป็นคนที่แบบชอบแต่งแบบเนี้ย แต่งมั่วๆแล้วแต่งไป เออ น่ารัก แต่เราจะเปลี่ยนใหม่ กับโลก เออ นี่โคตรน่ารักเลย หาตัวที่มันดีๆอ่ะ ไม่ต้องเอาปีกนางฟ้ามาได้ไหมลูก ปีกนางฟ้า ปิ้นไปหาไผ ปิ้นไปหาผัวค่ะ เอามิคูละกัน มิคูจะเป็นตาแบบนี้ ตาสีฟ้า ประมาณนี้ เอ๊ะ หรือประมาณนี้นะ ประมาณไหนนะ มิคูตาประมาณนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ประมาณนี้ ตาสีฟ้า ประมาณไหน คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ระหว่างแบบนี้กับแบบนี้ แต่รอบนี้เราจะเอาแบบนี้ไปก่อน ผมของมิคูจะเป็นสีอมแดงๆหน่อย ประมาณไหนไม่รู้ลองดูก่อน ทำมิคูแบบนี้ละกันน่ารัก แก้มไม่ต้องมี มีให้ก็ได้ ทรงผมมิคูจะปิดหน้าปิดตาหน่อย ก็จะลงลงมาประมาณเนี้ย หาดูแป๊บเผื่อจะมีทรงผม ที่แบบ เออ นี่ ฮะ ไม่ใช่มีครูแล้ว ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เอานี้ให้น้องมีครูละกัน นะ มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ แบบนี้ ที่ผมมาไหนไม่ใช่ โอ้ น้ำตาลนี้ปะ หรือน้ำตาลนี้ น้ำตาลนี้ ใช่แหละ ผมมีครูก็จะเป็นประมาณนี้ ยาวประมาณทำไงอ่ะ เนี่ยประมาณเนี้ย ผมมีครู เราจะให้ยาวประมาณนี้ หูฟังต้องมีพาดคอไว้ แต่ว่าเอามีครูฟาด พาด พาดหัวไว้แล้วกัน ฟาดแล้วหนึ่งอัตรา นี่ประมาณนี้ สวยเหมือนมีครูขึ้นมาแล้วนะ อันนี้ไม่มี เสื้อผ้ามีครูจะเป็นเสื้อแขนยาว ประมาณนี้ สีฟ้าอ่อนๆ หรือจะใส่แบบนี้ เอาแบบนี้แล้วกัน ถ้าแบบนี้ก็ต้องเป็นสีขาวถูกไหม คอประมาณเนี้ย คอปกเสื้อมีคู เอ่อ เอาขาวกัน ลองดูก่อน ถ้ามันได้มันก็ดี ต่อไปก็เป็น เอ่อ เอานี้ไปก่อนเลยแล้วกัน ข้ามแบบนี้ นี่ ของมิคุ แต่ว่าเราจะให้น้องมิคุใส่แบบนี้ สีฟ้า แต่งให้เหมือนมิคุมากที่สุดนะคะ ส่วนจะเป็นกระโปรงสีเขียว ไม่ใช่กระโปรงแบบนี้ ต้องเป็นกระโปรงบานๆแบบเนี้ย จะต้องเป็นสีเขียวอะ ต้องหาดู แบบไหนได้เอ่ย ก็มีแต่แบบเนี้ย มีครูลูก หนูใส่สีอื่นไม่ได้หรือ ไม่เป็นไร ใส่ให้น้องมีครูไปก่อน สีเขียวอ่อนๆประมาณนี้ ไม่สิ ประมาณนี้ แต่งให้เหมือนมีครูใช่ปะ โคตรเหมือนอะทุกคน โคตรเหมือนเลยอะ ถุงน่อง เออ มีถุงน่องอะเนี่ย ดูสิ รองเท้าก็จะเป็นประมาณนี้ เราให้น้องใส่แบบนี้ นี่ เออ แบบนี้ดีกว่า มีคู่ไม่มีหางข้างหลัง หรือของประดับข้างหลัง โอเค เสร็จแล้วมีคุ มีคุเวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันเรา น่าเบื่อปะ เออ น่าเบื่อแหละ ช่างมันนะคะทุกคน เออ ถ้าจะแต่งเป็นตัวเด็กประมาณนี้ก็แนะนำ มาแต่งได้เลย แต่งตามมันได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เป็นสายคุณโยซึบะ อุ๊ย อ่ะ มา สายโยซึ อื้อหือ ผีแล้วนะ อ่ะ เอาสีผิวประมาณนี้แล้วกัน คนโยซึบะก็สีตาเดียวกันนะเนี่ย สีประมาณนี้ ก็ต้องเป็นคิ้ว โยซึบะผมสีส้ม ก็ประมาณนี้ เป็นคนที่ชอบยิ้มดังนั้นก็จะเอาปากแบบนี้ เอาปากแบบนี้ให้ คนโยซึบะน่ารัก เอ่ม ก็ผมจะไม่ปิดหน้าปิดตาเหมือนมิคุ จะเป็นทรงผมประมาณนี้ หรือประมาณนี้ แล้วก็แบบผมสั้นไปเลย เนี่ย เอ่อ โยซึบะน่าจะผมประมาณนี้ ใช่ไหม หรือผมประมาณนี้ อ๋อ น่าจะผมประมาณนี้แหละ สีส้ม ส้ม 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 นี่ นี่สีนี้ ก็สีอ่อนๆแล้วกันนะคะทุกคน แต่งตามได้นะ ใครที่ชอบโยซึบะแฝดห้า ไปดูมาแล้วโคตรหนวก ไม่ใช่อันนี้ โบของเธอจะเป็นสีเขียว ปึ๊บ ไม่มีทางเป็นกิฟ ต้องมีแต่หมวกอันนี้เท่านั้น เมื่อก่อนรู้ปะ เราแต่งตัวเราจะใส่แต่อันนี้ ไม่ก็อันเนี้ย ไม่ก็ใส่อันเนี้ย แต่นี้เราให้คุณโยสึบะ สีประมาณนี้ละมั้ง สร้อยคอไม่มีใส่แน่นอน ส่วนเสื้อคุณโยซึบะก็คล้ายๆมิคุนะ ประมาณนี้ แต่ไม่โชว์พุง อืม เสื้อสีขาวหรือเปล่า เสื้อสีขาวค่ะ แต่จะใส่เป็นเสื้อกันหนาวแขนสั้นอะ แบบแขนสั้นๆนะมีเปล่า มันจะแบบนี้เหรอ แบบที่มันเหมือนเสื้อมากที่สุดอะ เหมือนจะไม่มีนะทุกคน ต้องใส่อันนี้แทน แต่มันเป็นสีนั่นอะไม่ได้ ไม่เป็นไรนะโยซึบะ ใส่สีส้มไปก่อนก็แล้วกัน นี่ เสื้อกันหนาวไม่ต้องมีก็ได้นะ มีก็ได้ ใส่เถอะสีขาว สีส้มอะ สีส้ม ปึ๊บ โยซึบะให้เลือกสีส้ม ส้ม ส้มพอไหม แล้วก็ใส่เสื้อที่มันมีแขน นี่ ประมาณนี้แล้วกัน เสื้อสีส้ม จะเอาเสื้อสีขาว เสื้อสีขาวไปนั่นแหละ โยซึบะต้องใส่กระโปรงเหมือนมิคุ แป๊บนึงคิดสภาพกระโปรงโยซึบะก่อน สีเขียวเหมือนกัน น่าเกลียดกว่าตัวเมื่อกี้อีกอะ